ตรงกึ่งกลางของเส้นทางจากตัวเมืองยะลาไปสู่เบตงใต้สุดแดนสยาม คือตำบลบ้านแหรอำเภอธารโต ซึ่งมีหมู่บ้านซาไก หรือโอรังอัสลี เป็นจุดไฮไลท์บนแผนที่ แล้ววันนี้เรามาที่บ้านบ่อหิน 1 ใน 11 หมู่บ้านของตำบลบ้านแหร เพื่อตามหาทุเรียนสะเด็ดน้ำกัน
ทุเรียนสะเด็ดน้ำครับมีเนื้อแห้งกรอบนอกนุ่มใน ทำไมแถวนี้ถึงเรียกว่าทุเรียนสะเด็ดน้ำครับคุณลุง
ครับคือทุเรียนสะเด็ดน้ำนี่สาเหตุมาจากว่า เป็นทุเรียนที่ปลูก เป็นเนินเขา
ครับ
ไม่เป็นพื้นราบนะฮะ
อืม
แล้วก็ฝนก็จะ เยอะ
อืม
ฝนตลอดนะฮะแต่ว่าคุณภาพที่ออกมาคือเนื้อก็ยังแห้ง
ครับ อืม
ถ้าปกติถ้าเป็นที่อื่นนี่มันถ้ามีฝนเยอะ
ครับ
เนื้อมันจะแฉะ
อ๋อ
นะครับ
ความเนื้อแห้งก็คือพอฝนตกลงมา พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เขา
ใช่
น้ำมันก็ไหลลง
ระบายได้ดี
อ๋อทีเนี้ยในส่วนของ ต้นทุเรียนเองเนี่ยตั้งแต่การเริ่มปลูกตั้งแต่เป็นต้นอ่อนเนี่ย
ครับ
เรามีวิธีการเลือกหรือว่าอะไรไงบ้าง
ก็คือ วิธีการปลูกนะฮะของผม
อืม
เฉพาะของผมนะของตื่นคือว่าเราขุดหลุมเสร็จปุ๊บ
ครับ อืม
ผมอันดับแรกเลยผมจะลองก้นหลุมด้วยไมโครไลซ่าก่อน
ครับ
นะลองก้นหลุมก่อนเลย
ครับ
แล้วก็ ปลูก
อืม
ปลูกเสร็จปุ๊บหลังจากนั้น เดือนหนึ่ง
ครับ
ไมโครไลซ่ามันจะฝังเข้าไปในรากทุเรียน
อืม
มันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะมันจะฝังเข้าไปในรากทุเรียนใช่ไหมฮะ
ครับ
พอหลังจากนั้นเดือนหนึ่ง เราก็ต่อด้วย ไตรโคเดอร์มา
อืมก็แสดงว่าปุ๋ยที่เราใส่เนี่ยคือใส่ครั้งเดียวตอนที่ปลูกต้นอ่อน
ไม่ ใช่ไมโครไลซ่านี่ใส่ครั้งเดียวตลอดชีวิตเลยของทุเรียน้
โอ จนกว่าเราจะโค่นต้นเลย
ใช่ครั้งเดียว
มันก็จะดูแลรักษาต้นได้ดีเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ มันจะฝังไว้ในรากทุเรียนเลยตัวนี้
อ๋อ
ส่วนไตรโคเดอร์มานี่มันจะกระจาย
ครับ
เวลาใส่ปั๊บมันก็จะกระจายไปทั่ว
อืม
ใช่ไหม
แล้วทีเนี้ยในส่วนของต้นแต่ละต้นเนี่ยมันมีการผสมเกสรหรือว่าอะไรยังไงบ้างไหมฮะ
การผสมเกสร ผมไม่เคยปัดนะ
อืม
เวลาออกผลนี่ผมไม่เคยมาผสมเองหรืออะไรใช้ไม้กวาดเราอาศัย
ครับ อืม
พึ่งทำตามธรรมชาตินี่แหละช่วยผสม
อ๋อให้ธรรมชาติจัดการเขาก็ว่าได้ใช่ไหมฮะในเรื่องของเกสรพวกนี้ทีเนี้ยเมื่อเวลาเราถึงฤดูในการเขาเรียกว่าการเก็บแล้ว
ใช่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 
นะครับการที่เราเขาเรียกว่าส่งผลผลิตพวกเนี้ยเรามีการคัดก่อนไหมฮะ
ถ้าพูดถึงเราตั้งราคาสมมติว่า
อืม
เราพอใจราคานี้เราตั้งไว้ถ้ามีลงมาเหมาหรืออะไร
ครับ อืม
เราพอใจราคาเราให้ลง เรา
เหมาไปเลย
เหมาไปเลยแล้วก็
อ๋อ
เราแต่เราก็ยังดูแลเขาอยู่ยังใส่ปุ๋ยให้เขาอยู่ถึงเวลาเขาก็มาตัด ของเขาแต่ว่าผมเน้นให้เขาตัดแก่นะ
อ๋อ อืม นะ
ต้องแก่จัดถึงจะตัด
โดย ต้องแก่เท่านั้นถึงจะตัดได้
ใช่ใช่ไม่งั้นผมก็ไม่ให้ตัด ตอนทำสัญญาเราคุยเรื่องนี้ไว้ก่อนเลยว่าต้องตัด
มันมีสัญญาด้วย
ใช่แล้วว่าต้องตัดแก่
ทีเนี้ยเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาที่สวนของโกดง
ครับ
ผมเห็นเนี่ยต้นด้านหลังผมเนี่ย
อ๋อ
อันนี้คือต้นอะไรทุเรียนไหม
นี่ทุเรียนบ้านครับทุเรียนโบราณโบราณมากๆเลยครับ
แล้ว เนี่ยทำไมมันมีต้นที่ใหญ่กว่าเพื่อน มันเป็นยังไงโกดงลองอธิบายให้ผมฟังหน่อยได้ไหม
คือต้นนี้มันตั้งแต่สมัย เจ้าของที่ บุกเบิกแถวนี้เลยนะครับ
อ่า
นะเขากินทุเรียน
อ่า
แล้วก็เอาเม็ดมาปักไว้
<laughs>
ผมก็ เนาะไม่รู้กี่ปีน่าจะ
อืม น่าจะนาน
ว่า80ไม่ต่ำกว่า80แล้ว
ไม่ต่ำกว่า80แน่
ครับเพราะผมก็รุ่นที่3แล้วอะ
อืม
ใช่ไหมจอดเป็นลูกที่รุ่นที่4แล้ว
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ทีเนี้ยเราเห็นต้นมันเราเคยได้กิน ผลผลิตจากต้นนี้ไหมฮะ
อ๋อต้นนี้อร่อยอร่อยมากครับ
มีพอมีรูปมีอะไรให้ผมดูบ้างไหมผม
อ๋อลูกผมมี
ในโทรศัพท์มีไหมฮะเปิดให้ผมดูหน่อย
<laughs> มีครับ มีคนแถวนี้ผ่านไปผ่านมาถ้ามาสายนะฮะคือถ้าปกติผมจะมาเก็บก็ตี
อ่า ครับ
5ผมต้องมาละ
อ่า
ถ้ามา7 โมงนี่พวกที่ผ่านไปผ่านมามาแวะกันไปหมดแล้ว
<laughs> ไม่มีแล้ว
ครับ
หมดแล้ว
หมด
โอ้โหเนี่ย
แล้วช่วงกลางวันนี่จะไม่ได้เลยนะครับ
ผมอยากให้โกลงได้โชว์หน่อยนิดนึงว่า เป็นยังไง
เอารสชาติหวานมันอร่อยครับละลายในปากเลยครับ
ครับและนี่คือสวนทุเรียน3ปอนะครับโดยต้นกำเนิดจากคุณปู่มาถึงคุณพ่อโกดงนะฮะแล้วก็ส่งต่อให้กับลูกชายความพิเศษของสวนนี้อย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่ต้นนะครับว่านี่คือสวนที่มีแต่พันธุ์หมอนทองแต่ยังมีพันธุ์พิเศษคือนกหยิบ
ครับ
เมื่อสักครู่ที่เราได้นำเสนอไปนะครับความพิเศษและก็สิ่งที่สำคัญที่สุดต้นด้านหลังนี้ทุเรียนที่มีอายุยาวนานนะครับที่สุดประมาณ80กว่าปีเนื้ออร่อยเหลืองอร่ามนะครับก็มีให้ทุกท่านได้ชมกันที่นี่สวน3ปอครับ